เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับนี่เปิดตัวมาโคตรเท่เลยนะสำหรับปืนใหม่นะครับทีนี้ก็จะมีเกี่ยวกับปืนใหม่มาอีกแล้วใน patch หน้าเนี่ยที่กำลังจะอัปเดตในอีกกี่วันแล้วนะครับจริงๆอ่ะมันน่าจะเข้าประมาณเดือน 2 เดือนจากการอัปเดตนะครับก็ไม่ได้เข้ามาเลยปุ๊บนะครับสำหรับตัวปืนอัปเกรดตัวถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือจะมีการอัปเดตตัว patch ใหม่เนี่ยในอีก 2 วันเท่านั้นนะครับ2หรือ 3 วันนี่แหละก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่แล้วนะครับซึ่งก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับสำหรับของใหม่ๆตัวละครใหม่แล้วก็โหมดใหม่ของใหม่อัปเดตใหม่หลายอย่างเลยนะครับก็อาจจะแบบไม่ชินไปเลยนะครับก็มีไอเทมใหม่อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะเหมือนแบบมีระเบิดกัดกร่อนมีอะไรสักอย่างหลายอย่างมากนะครับถ้าใครได้ test ในเซิร์ฟเวอร์ Advanced น่าจะรู้นะแล้วก็โดยตัวโซนฟรีสไตล์นะก็จะถูกแยกออกจากกันนะครับเป็นแบบโหมดแชทคุยกับโหมดที่แบบซ้อมยิงก็จะแยกกันเลยนะเป็นแบบไม่สามารถเข้า warp เข้าไปหาในที่เดียวก็ได้แล้วนะมันจะแยกเป็น2โซนให้กดเลยนะคุณผู้ชมครับก็จะถูกแยกใน patch หน้านะครับซึ่งก็มีโหมดใหม่มีอะไรโอ้โหน่าเล่นมากใน patch หน้าก็ต้องรอติดตามนะครับอัปเดตคร่าวๆนะครับทีนี้ในคลิปนี้เราจะไปสุ่มเป็นกล้ามทองกันดีกว่านะเป็นกล่องสุ่มกล้ามทอง 30 เพชรนะครับตอนนี้เราจะไปลองสุ่มมาดู 30 เพชรเนี่ยจะได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับกล้ามทองนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงเป็นตัวปืนอัปเกรดตัวถัดไปดีกว่านะก็พูดถึงตัวอัปเกรดต่อไปเนี่ยมีหลายปืนเข้ามามากนะตอนนี้จ่อตูดอยู่เนี่ยโอ้โหหลายตัวมากนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงทีหลังละกันสำหรับตัวปืนอัปเกรดนะครับที่กำลังจะเข้าใน patch หน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูเป็นกล่องสุ่มกล้ามทองกันดีกว่านะครับรู้สึกว่ากล้ามทองก็เพิ่งเข้ามาในเดือนที่แล้วใช่ไหมของเซิร์ฟไทยแต่เราไปดูเซิร์ฟนี้ดีกว่านะเป็นกล่องสุ่มกล้ามทองไม่แน่ก็อาจจะเข้าเซิร์ฟไทยมาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันคืออะไรเราไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยเอาละครับผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับตัวกล้ามทองที่หลายๆคนอยากได้อยู่นะไม่รู้ว่ายังอยากได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันก็เพิ่งเข้ามาในเดือนที่แล้วเองนะแต่ว่าเอามาให้ดูว่ามันเป็นกิจกรรมแบบนี้นะที่จริงผมเคยรีวิวไปแล้วใช่ปะสำหรับกล่องสุ่มตัวเหมือน BTS ใช่ไหมนี่ผมจะมาลองสุ่มกันอีกครั้งนะครั้งนี้คือมันมาอีกแล้วนะครับสำหรับกล่องสุ่ม 30 เพชรเท่านั้นนะครับนี่ก็จะมาลองสุ่มกันดูนะครับก็คือในตัวกล่องตัวนี้เนี่ยจะมีด้วยกันนี่เป็นเซตเลยนะครับก็คือจะเป็นเซตตัวละครด้วยเป็นเซตของชุดแต่งงานด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็ทรงผมอะไรด้วยแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นแถมตัวละครลิงกับตัวชุดนี้นะครับนี่มันก็จะแถมไปเลยนะครับนี่แล้วก็ตัวชุดกล้ามทองเนี่ยก็จะแถมไปด้วยกับตัวอะไรอ่ะมันชื่อ JB ใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนะครับตัวนี้มันชื่อว่าตัวละครอะไรนะ ตัวละครตัวนี้มันชื่อว่าอะไรเอ่ยDB นะครับคุณผู้ชมครับนี่ DB นะครับไม่ใช่ JB นะเป็น DB นะครับ ก็มันจะเป็นแบบแพ็คตัวละครกับชุดมาให้พร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครอันโตนิโอกับตัวชุดนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ทรงผมที่เป็นชุดกล้ามทองนะครับแต่ว่าชุดเนี่ยเป็น Black Widow นะครับใช่ไหมแล้วก็ เป็นตัวละครแม็กซิมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวละครไหนเนี่ยผมเดาไม่ถูกเลยอ๋อน่าจะเป็นตัวละครโจเซฟเอ้ยไม่ใช่ดิคุณผู้ชมครับตัวละครที่แบบ เขาชื่อว่าอะไรนะเป็นตัวตลกอ่ะคุณผู้ชมครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นชื่อว่าอะไรนะแต่คุณผู้ชมน่าจะนึกออกแหละอ่ะอาวาโลนั่นเองนะครับเป็นอาวาโลนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต่อมาทั้งผู้หลายเซตมากเนาะนี่เราจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวฮายาโตะนะครับนี่ก็นี่ชุดดีนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ อันโตนิโอนะครับ นี่ก็แล้วก็จะมีโทเค็นกันเกลือด้วยนะครับก็คือเราสามารถเอาโทเค็นมาแลกเปลี่ยนได้ในราคา150โทเค็นเนี่ยมาในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับในงบ30เพชรนะครับเรามาดูดีกว่าว่า30เพชรจะได้หรือเปล่าอ๋องบจริงๆคือ 1,900 เพชรนะครับเดี๋ยว30เพชรเราจะได้กี่ชุดได้กี่อันได้กี่โทเค็นหรือว่าได้ชุดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเปิดไปที่กี่กล่องดีครับ10กล่องเซิร์ฟไปก่อนละกันนะ10กล่องไปเลยฮะปั๊บ นี่ส่วนลดไม่มีนะครับปั๊บ300เพชรไป ได้โทเค็นเลยนะครับผมคิดว่าเขาก็คงจะมีเปลดปล่อยบ้างแหละที่เป็นชุดถาวรเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผมได้กี่โทเค็นแล้วอุ้ยได้77แล้วผมสุ่มแค่2กล่องเอ้ย600เพชรแล้วนี่หว่า10กล่องแล้วนี่โอเคคุณผู้ชมครับอีก11กล่องไปปึ๊บปึ๊บ เกลือเน้นๆเนี่ยอุ้ย131แล้วถือว่าไม่แบบน่าเกลียดนะผมสุ่มอีก5กล่องก็คงจะครบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับปั๊บ นี่เรียบร้อยเฮ้ยขอกล้ามทองโอ้โหได้เป็นแพ็คได้2ชุดว่ะโคตรคุ้มนะนี่ได้แบบตัวละครมาด้วยแล้วก็ได้ชุดมาด้วยนี่ได้อวาโลด้วยเห็นไหมคุ้มมากนะเป็นกิจกรรมตัวนี้อยากให้เข้าเซิร์ฟไทยมากแต่ว่าครั้งที่แล้วก็ไม่ได้เข้านะครับคุณผู้ชมครับก็ผมได้มาแล้วเป็นชุดกล้ามทองในประมาณ1,100 เพชรใช่ไหมเพราะตอนแรกผมมี 1,900 เพชรก็ 1,100 เพชรนะในการ หมดครั้งนี้นะ 1,100 เพชรถือว่าได้มา2ชุดได้มา2ตัวละครโคตรคุ้มเนี่ยคุณผู้ชมครับคุ้มมากๆเลยเนี่ยปะเดี๋ยวเราแลกไปเลยแล้วกันนะสำหรับตัวเซตของกล้ามทองนะครับคุณผู้ชมครับนี่กดแลกไปเลยปุ๊บ150โทเค็นปุ๊บเรียบร้อยฮะสุดยอดไปเลยนี่ ก็อยากให้เข้าเซิร์ฟไทยมากๆเลยนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน่าสนใจมากดูดิได้กล้ามทองมาแล้วด้วย โคตรเท่นะครับผมก็แบบอยากมีกล้ามทองทุกเซิร์ฟเลยนะแบบเป็นตัวละครแบบเป็นชุดที่แบบหล่อมากนะครับใส่คู่กับอะไรก็เท่นะนี่ คู่กับตัวไหนก็เท่มากนะครับปั๊บ นี่ เป็นเซตของมันเลยนะครับผู้ชมครับประมาณนี้นะครับ โคตรเท่นะดิแต่ว่าตัวละครนี่แก่ไปนิดหน่อยนะ ขอเป็นแบบเด็กๆบ้างดีกว่านะปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บแต่งตัวแฟชั่นนะครับ โคตรเท่นะกล้ามทองเนี่ยผมแบบ เพิ่งเข้าเซิร์ฟไทยเองเนาะจริงๆอ่ะเพิ่งเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อเดือนที่แล้วเองก็รอดูดีกว่านะว่าจะเข้ามาอีกตอนไหนนะน่าจะประมาณแบบหลายเดือนน่ะหรือไม่ก็อาจจะเข้ามาแบบกิจกรรม30เพชรแบบนี้ก็ได้นะเป็นกล่องสุ่ม30เพชรนะครับคุณผู้ชมอ่ะ ก็สำหรับตัวปืนอัปเกรดนะครับตอนนี้ต่างชาติเขาค่อนข้างยืนยันว่าจะเป็นตัว M4A1 นะก็คือ M4A1 ที่ผมได้ทำคลิปรีวิวไปประมาณเดือนธันวาที่แล้วนะปีที่แล้วนะยังไม่เข้ามาเลยตอนนี้ก็อาจจะเป็นปืนนี้ก็เป็นได้นะหรือว่าอาจจะเป็น AN94 ที่ผมเพิ่งเคยรีวิวไปเมื่อล่าสุดนะก็คือจะเป็น AN94 วิญญาณนั่นเองนะตัวสีม่วงสวยมากนะครับได้รีวิวไปแล้วด้วยแล้วก็เป็นท่าทางแบบโคตรเท่นะผมรีวิวไปแล้วด้วยส่วน M4A1 ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่าใน patch หน้าแต่ต่างชาติเขาบอกว่าจะเป็นตัวนั้นเนี่ยแบบเชื่อถือไม่ค่อยได้นะบางทีนะ <laughs> มันก็แบบแล้วแต่ GM อ่ะบางทีเขาแบบอยากเอาตัวนั้นมาก่อนตัวนี้มาก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับแต่ว่า มันมีปืนอีกหนึ่งปืนคือที่แบบแอบหลุดมาเหมือนกันก็คือจะเป็นปืนสกานะครับก็คือจะเป็นหลุดมาแค่เป็นลายไฟเฉยๆนะครับยังไม่มีโมเดลปืนอะไรเลยแค่แบบมีเอฟเฟกต์เฉยๆนะแบบให้เราลุ้นแนวนะครับแบบ ก็ตอนนี้มีจ่ออยู่3 skin นะครับที่กำลังจะเข้ามาใน patch หน้านะครับต้องรอดูว่าจะเป็นตัวไหนกันแน่แล้วผู้ชมอยากให้ตัวไหนเข้ามาก่อนลองคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าตัวไหนจะเข้าก่อนว่าจะเป็นตัว AN94 นะที่ผมเพิ่งรีวิวไปหรือว่าจะเป็น M4A1 ที่เป็นตัวมังกรแดงนะครับหรือว่าจะเป็นตัวสกาที่กำลังพัฒนาอยู่ในตอนนี้นะครับก็รอดูดีกว่านะไม่แน่นะสกาจะแซงมาไวก่อนก็ได้นะ <laughs> ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นตัวไหนกันก่อนนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับไม่ค่อยแบบมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจในเซิร์ฟไทยผมก็เลยแบบมาสุ่มเป็นเซิร์ฟนอกละกันนะเป็นแบบกล้ามทองนะครับใครอยากให้ตัวกล้ามทองตัวนี้เข้าเซิร์ฟไทยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I laid down.